เลเลวันันวีสตาร์ตต hm. like ิ้งแอปดูสิคอมเมอร์เชียลนอร์โปลีโอเชนอลคอนเนตตูเดย์วีแอปฟูดอินกิเลียนฟอร์มเอฟไฟไลท์มาเนมอีฟทักกันใเกิดมงคลแอปสตาร์ตติ้งวันฟลิกซดับเบิลวันมาเนมอีฟนัทนากรชนันโทไฟสเตปสตาร์ตติ้งวันสลัดซิป Number, two. My number 2 My name is k i r i p ั t d o l อ oh I starting at o n slash s number t h My name is ร่มฉาดของเล็ก I have starting one slash s number t w e y Chicken plate l b black paper Thin Thought. We get Sugar Two egg. Carrot Onion. Lamb Green onion cucumber, right. Put in vegetable oil. Put in chicken piece. Stir to mix well. Put in soy ิกสเกอร์พูดอินวิเกอรเท่าพูดอินร้าสเตอร์ทูมิกสเกอพูดอินซูกาพ อุดยินทินซอยซอส่เข้าเลย่เข้าเลยมะนาวกลัว่เข้มะนาวอมเปรี้ยวงบีบหมดเลยแล้วอ่านี่ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับผม Yes. เอ้ยเอาบาดเลยน c e สุดยอดไงใส่พี่ครับไม่ไม่ค่อยอร่อยครับเพิ่มเ่มกกอืมเอ้